สวัสดีครับวันนี้ก็พบรายการ ที เอ็น ที Office ที วี อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับกับเกม Scribblenauts Unlimited อีกแล้วนะครับท่าน ก็ต้องเพิ่มคุณสมบัติตัวเองนิดหนึ่ง นะครับ เฮ้ย เหมือนเดิมเอ้ย ไอเอ็กซ์ไปเลย Super Fast นี่เราอยู่ด้วยกัน ต้องการความช่วยเหลือมีอะไร I want something to entertain me คืออะไรล่ะ ให้มาอะไร อะไรไม่รู้ entertain แปลว่าอะไรไม่รู้ นี่ก็รับมั้ง อ่ะ N N T A T A I N อ่ะ คืออะไร คืออะไร อ้าวเฮ้ยได้ด้วย จริงดิ เฮ้ย I want to think ที่ส่วนที่ทำโจทย์มันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ อ้าว ทูริส เปิดไปจับหน่อยไป เอาเฮ้ยได้วะ
Hmm.
เฮ้ยเฮ้ยได้เฮ้ย เฮ้ย ได้ได้ เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวอังกฤษลือ เฮ้ยถ้าก็ต้องเอาไว้ beautiful b t เขียนไง <coughs> U T F U หรือเปล่า เขียนไง beautiful เอ้ยไม่ใช่อะ อ้าวแหลก อ้าว เฮ้ย ก็ได้ดิ เย้ทำอีกเสร็จอีกแล้ว เฮ้ย I want to do ผมไว้เอาไซคิครับไซคิ เอาไปเลยครับ เมสซี่เอาไปเมสซี่เก่งหรือเปล่าไม่มี เอาอะไรไปดีเอาเอาเอา <coughs> เอาอะไรว่านักเตะท่านก็เอาไป ฟุตบอล ฟุตบอล player อ้าวเฮ้ยแล้วคุณบอกกันเป็นซูเปอร์แมน เอาให้ผ่านด้วย เฮ้ยเกะอะ อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ เขียนอะไร S I R I นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้บายกันเถอะ นี่เดี๋ยวเราไปหาภารกิจอะไรทำก่อนนะครับผม เฮ้ยเพลง เฮ้ย นี่มันบอกว่า we can see the view in on the way นั่นเอาไปเลย เอาไปเอา W I N D เอา N ไป อืม เย้แลนเป็ด วอเตอร์แค่เด ต่อไปเอ้ย คิงเนี่ยอ๋อ อันเอาไป โอเค อ้าวโดนยิงเลย โอเคถูกแล้วไปกันต่อกันเถอะครับ <coughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย I want to sell card C นั้นเอาไปเลย card C เอานี่ไป P L A N D L P ไป เอาไป อ้าวแล้วมันมันว่าไม่ใช่วะ อันเอาอะไรดีโบท B O A นี่หรือเปล่าวะ เอาไปลุงโอเคไว้ โอเคบ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ย ภารกิจใหญ่ อ่ะ ตามไปเลย ดึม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  เฮ้ยทำอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้สินะ ถามให้ให้เป็นตัวเป็นตัวโรค แต่แค่นี้เจ้าโทซัมติงเอาไว้ ปลาอะไรไม่ไปทำเส้นเหรอเอาไปเลย House boy P P O N D นะบอม โอ้ยเอาไป เอาไปแดก โป้งอ่ะ โป้ง โอ้ เฮ้ย โทรศัพท์เต็มพูดมารูนอ่ะ เราจะไม่ง่ายยืดกันเลย เอากันเลย เอากันเอากันคือปืนเอากันคือปืนไม่ใช่อะไรอย่าคิดมากอย่าคิดมาก Do something to hit the danger without cutting the cake น่ะโอ้ย มันคนลุงตกน้ำอีกเออ อ่ะโอ้ยเวละอ่ะไอ้ขาดด้วยอีเลี่ยม เยี่ยม ได้ดาวได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เอาค้างอุ้ย เยี่ยม แบบอย่างเซียน คินูคินูเกมเครื่อง เยี่ยมในสองอันแล้ว นี่ต่อเลย The Underline Welcome to the Underline. อะไรเฮ้ยตาเท่า ไม่เสียงอะไรวะ ไม่เสียงในเกมหรือเสียงอะไรวะสึกบ้านเราจะไม่มีรถไฟซะด้วย เฮ้ย คุณลุงทำอะไร I'm sorry Hunky เฮ้ยเอา มันเอาไปเลย Water อ้าวพี่เวรละ อ้าวอ้าวถูกแล้วเหรอ อ้าว อะไรวะไม่ได้วะ อ้าว เอาเอาเฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โหลากไงวะ เออเอา เฮ้ยเอ๊ะ เอ๊ะเอาเอาไอ้สัตว์มึงแดกขวดด้วย เฮ้ย เฮ้ยเทคไทม์ เดี๋ยวไปดูกันไม่กินเอ้ยไม่กิน เฮ้ย I could do some money if I do some skill อยากมีอะไรพิเศษนั่นเอาไป เดี๋ยวต้อง skill พิเศษนั่นเอาไปอ่ะสมมติ ได้เลยอ่ะเป็นชีพโลกไป นี่เป็นอะไรเป็นอ่ะไปเป็นชีพโลกไปชีพ เฮ้ยเอาไม่ได้ว่ะ ฉันเอาไป A R T ไปแดะ อ้าวไม่ได้โอ้ย <coughs> อยากมี skill อ่ะ เฮ้ย อยากมี skill อยากมี skill ท่านเอาพระไปช่วยไปเอามังไป อ้าว
อืม
อ้าวเฮ้ยอยากมี skill ต้องอันนี้ E A T <coughs> teacher อา teacher ไป ฮะ ฮะ teacher มึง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 แปลงเพศเลยเหรอ <coughs> I'm busy the pony อ้าวเอาไป เป็นมือพี่มอส เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยดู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  ไม่อยากเสียก็ที่เวลเฉย เฮ้ยป้าทำอะไรป้า อ้าวกดอะไร ไอ้อ่ะ อันตันตาเด โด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  ผมไม่ผมให้ป้า ผมทำให้ป้าสวยเอง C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  อ้าว เฮ้ยอย่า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  เออ เฮ้ย ได้ที่อะไรดี มากกลายเป็นคนดีไปซะ เฮ้ยกูอยากหาเรื่องมากปาไปเลยตื้อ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  เป็นล็อกสตาร์ เออ He want to be a rockstar first he need to earn to the เอาไปเลย อ่ะเอาไป จะทำให้เจ้าล็อกสตาร์อ่า อุ้ยอุ้ยจะทำให้เจ้าเป็นล็อกสตาร์ อ่า B R U O R เอาไป <coughs> บึ้ง เฮ้ยเยี่ยม Isn't in a way but my best would shall เอารถเดเตอร์วิดบัตบาบาบา <coughs> อยากเป็นล็อกสตาร์ต้องไม่ขาดนี่ต้องไม่ขาดล็อกสตาร์ เอาไว้อุ้ยอย่างเท่อ่า คุณล็อกสตาร์ใส่ถังขยะวะ เฮ้ยเอามาแล้ว เฮ้ยเห็นไหมได้ด้วย <coughs> เฮ้ย นี่จะคืออิสเปลวาดนา ต้องมีอะไร อ่า ดีอาร์ ฟาร์มเซ็ต ไม่ใช่เหมือน เอออย่างนี้ดี ไว้ T R W T T I C K แล้วกัน โอเค เฮ้ยขอไม่ได้เลย G H T อ่ะ เราต้องมีไลท์ ต้องมีแสงสว่างอุ้ย อืม เฮ้ยมันต้องมีอะไรปะ อะไรอ่ะ เฮ้ยไลท์มันไม่พอต้องเลือกเอา บิ๊ก ไลท์ เมื่อไหร่ยังไม่ได้เลย อ่าตัดออกไป ถ้าบิ๊กไลท์ยังไม่พอเอาเอาไป สปอร์ไลท์ อ่าสปอร์ลี่ เฮ้ย อ้าวสปอร์ไลท์ไม่ได้เขียนอย่างเงี้ยวะ S P O R T L I G T อย่างเงี้ยวะ เอออย่างนี้ดี เฮ้ยเห็นไหม ได้จริงอุ้ยมีถังขยะอยู่ด้วย เฮ้ยเท่มากเลยมีถังขยะ เย้ เฮ้ยตอนนี้ก็ประมาณตีสามแล้วมั้งทุยไม่ใช่แล้ว วันนี้ประมาณสามทุ่มกับหลังหันไม่ใช่แล้ว ประมาณเลขแปดเอียงอ่ะ ตาล็อกคอมพีชูอู้ได้ต้องสี่อัน เอามาไหนวะเอามาจากไหนวะอันนี้สาม เฮ้ยเฮ้ยกดตัวไลนี่มันคืออะไรอะไรนี่ ไลนี่คือตัวอะไร <coughs> เฮ้ยมาหาเมียน้อยนี่เอง นี่ฉันไม่ดาวดาวให้เธอ เฮ้ยเอาไป อ้าว ไม่เอาไปเอาไป อู้ เยี่ยมดีใจดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูให้ดาวมึงมึงให้โลกกูเลย ดูดูเออ อุ้ยอุ้ย thank you อุ้ยยูทูบ เฮ้ยเฮ้ย ที่วาร์ปนี่วะ เฮ้ย อ้าวหวยเลยเราจะให้ทำหอกอะไร อือหือ เรียกอุ้ยสวัสดี โอ้ยมันที่เพิ่มขึ้น เฮ้ยเรา เดี๋ยวค่อยไปกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ